เอาแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ ก็ตอนนี้นะคะลุงพลก็ทำการแก้เปลใหม่นะคะ
โอ้ว่าสาวคำแพง
เปลี่ยนใหม่ มันต่ำไป
บ้านอยู่ไสครับ
บ้านเกิดมันอยู่วานอนนี้
อ๋อ
วานอนแต่ว่าไปอยู่พุ่นหลายปีแล้วอยู่โชค
แสดงว่ามาเยี่ยมบ้าน เกิด มานี่
ได้ยินข่าวเลย
ลุงก็ทำการ ผูกเปลใหม่นะเพราะว่า มันต่ำไป สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ทุกคน อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะอย่าลืมฝากช่อง
นี่นะคะก็ลุงก็ผูกเปลใหม่นะคะ ให้สูงขึ้นนะคะ ให้สูงขึ้นนะคะ
เห็นว่าดำนาดำนาทางไหน
นี่ครับ
แม่ดูนะคะเราที่ช่อง
กล้าเราเหลืองเปล่ากล้าเรา ก็บัว กล้าเขาเหลืองบ่
เหลืองครับ
ฮะ
ไม่เหลืองครับ
บ่แม่นห้าเพิ่นเป็นตุ่มบ่หรอบ่
โอ้ค่ะคุณลุง
ลกสามันเป็นหางยาว
จะอยู่รับ
สามมือเด้อฮะกล้าสามมันเป็นสามมือสี่มือหรอบ่
แน่เราบอกกัน
ใช่เหรอครับ
กลัวมันเดือด
แต่ลกช่วงว่าลกง่ายง่าย
งานรู้ตรงนี้ค่ะ
ถ้าไว้โดนก็นี่ลกอย่างได้แบบ
เขาเพิ่นว่าเจ้าของที่เก่าเพิ่นว่าใส่เขางั้น ใส่เขาไอ้ก็ขอใส่เขาหอมมะลิได้
นามันต้นนั่นเนาะ
น้ำอุ้มน้ำครับ เพิ่นสิกินเขา ก็ขอเพิ่นว่าก็เลย สร้างเขาปรับพื้นที่เพิ่นว่า เลยได้เขาก็ขอ นะครับ
ตรงนี้มันแดด
ร้อน
ตาดินบ่หรือยังครับ
ก็เอาเงาะไปไว้ทางโน้นนะแอน
ดำหน้าเบิ่นหรอ
ที่แรกมันหน้าเขาผิดแหละครับนั่นที่เขานั่นน่ะ มันเป็นสองแปลงเนี่ย ของเขา8 ไร่ ของผมเป็น8 ไร่ทั้งนี้ ครับผู้ละสุดส่วนยางหมดแล้วครับ
ซื้อน้ำนุดแห่อันปูพญานาคก็ไปเอาแต่ทางท้ายทางหม่องกลางพัดว้าว1771ก็ได้โอ้
เหรอ อ๋อตอนที่อัน
ย
มีคนถูกนะแม่ที่ให้ถวายขนมจีนเมื่อวานก็ใช่ได้รถปู่นั่นแหละที่ส่งปู่วันนั้นแม่
เนี่ยว่าสิเอาอยู่นี่ว่าเอาซุมันง่ายๆเนาะหม่องกลางก็บ่ได้เอาเนาะ
เป็นคน โอ้
โอ้ยจังแม่นเนาะ
FC มีโชค
แม่มันก็ซื้อหลายตัวเนาะจักสิตัวใด
แสดงแม่ดูตลอดใช่ไหม
นี่นะคะ ก็ลุงก็ทำการ
บ่เอาโอ้ยเบิ่ง
ดูช่องจันหอม Channel ด้วยแม่เด้อฝากด้วยเดินมา
แก้ใหม่นะคะ
เปิดไปหาเบิ่งตลอด
ดูติดตามนะคะเนาะ
เก้าอี้เหรอคะ
ฟังทุก
ทุกช่องเอานั่นแหละนี่คือ
เบิ่งอันใดเบิ่ง
FC ตัวจริงนะคะเหมือนจันหอมอยู่บ้าน
ลุงเอาเก้าอี้ไหม
ดูตัวแล้วแม่
อยู่ครับ
ตื่นมาก็หาแล้วงมหาโทรศัพท์เอาไว้ข้างๆนะ
นั่งรถ
ช่องไหนขึ้นไลฟ์สดกลางคืนเห็นหมด
แม่นเบิ่งอยู่ตลอด
เมื่อคืนช่องนี้ไลฟ์สดกลางคืนนะคะ FC
ไปพบ
แม่เข้ามาดูช่องป้าบัวด้วยนะคะแม่
เออนี่ว่าป้าบัวน่ะ
ป้าเออน่ะเห็นไหมแม่รู้จักตัวแสดงว่าแม่เป็น FC ลุงตัวจริง
นี่นะคะก็
ชื่อช่องหยังล่ะ
ป้าบัว Channel แนะนำหน่อย
บัวชาแนลค่ะ
น้องสาว
จ้า
บ่แนะนำช่องเพิ่นก็บ่รู้จักแล้ว
เบิ่งอยู่ หลายช่องเนาะจักผู้ใดเป็นผู้ใดจะเปิดออกไปมันก็เห็นเลยว่าเป็นช่อง
ประมาณ60ช่องแม่เอ้ย
ของเนี่ย
เมื่อคืนนางไลฟ์สดตลอดคืนแม่เข้ามาเป็นกำลังใจนางด้วย
บ่ได้เลือกช่องหรอกเบิ่งเบิดทุกช่อง เข้ามาพบอันใดเพิ่นเว้าอันนั้นก็ฟังเบิ่ง
นี่นะคะ ก็ทำการแก้ไขนะคะ ก็จากต้นนี้นะคะ ก็จะอ่อนนะคะ
ว่าโอ้ใช่ แม่นี่นะเบิ่ง
สูงไปไหม สูงไปไหม
พอดีค่ะลุง ถ้าเกิดว่านั่งไปเดี๋ยวมันก็จะต่ำ
ปูนั่นแหละปูมานั่งประจำ ปูตลอด
ไม่มานั่งนี่แล้ว แกไม่มานอนนี่แล้วแกไปนั่งบ้านไอ้นู่นแล้วนอกดาวแล้วเย็นสบาย
ส่วนมากจะนอนนะ
มันเย็นเนี่ย
อยู่นี่
บ้านเจ้าไปอยู่ทางใดบัดนี้บ้านวังเยี่ยมไปทางใด
นอกดาวเย็นเนี่ย
ไปไหน
โอ้ออกพุ่นเด้เนาะ
ตาไปเที่ยว
ออกทางบ้าน
ตาไปเที่ยวเหนือ
นี่นะคะลุงก็ทำการแก้ไขใหม่นะคะ
นี่ไปวัด
เพื่อให้สูงขึ้นนะคะ
ปาจิโก
บ้านแวงเนาะ
ตาไปเชียงราย
วัดแวงบ้าน
มาแวะบ่อยๆเด้อพ่อเด้อ
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเยี่ยมหรือมาท่องเที่ยวเนาะ
ครับ
เพิ่นนี่ล่ะองค์ปู่องค์กระดานเพราะว่าเฮาก็นับถือทั้งนี้อยู่แล้วเนาะ
ครับสาธุครับ
เฮาก็
พี่ถอยเฉย
ของแนวบ่เห็นในนั่นเฮาเว้ย
ครับ
ลุงพลจะอยู่วัดวังเยี่ยมอยู่
แม่นครับ
แม่นบ่
ครับ
บ้านวังเยี่ยมพี่น้องเวลาได้กับที่
บ้านนี้ก็
บ้านกุจิก
บ้านกุจิก
กุจิกน้องคุณน้องม่วง
ครับ
พ่อแม่นบ้าน พี่น้องของนี่มาหลายบ่เขาลุงพลลุงเจ็ด
ครับ อันนี้ก็มาเยี่ยมบ้านมันบ่ครับนี่
มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมบ้านกุจิก เห็นหน้า
ยังเฮ็ดหน้าอยู่ครับ ซ้ำนี่ก็ได้ อายุ
ก็บ่เฮ็ดแล้วมันก็จ้างเขาเฮ็ดแล้ว
อ๋อ
ผมก็บ่เฮ็ด
แบ่งไปได้ครับเนี่ย2-1
ให้น้องเฮ็ด หน้ามันมีอยู่7-8 ไร่ให้ไทยไว้จะมันเสียนะ
ครับ
วานเข้าไว้ให้น้องเบิ่ง
ยามมันเป็นหน้าเหือเนาะ
ครับยามมันเป็นหน้าเหือ เอาไปก่อนครับก่อน
ครับ
ค่ะเดินทางปลอดภัย
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับ ครับเดี๋ยวหน้ามาไหม
แล้วเด้อ
นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ
เสือเขียวในช่องมดโอมครับเสือเขียวนะครับ
โมโนโมโน
เสื้อเขียวนั่นก็แอนแฟมิลี่
เขาก็นี่ไง
ก็มดโอมนะ แต่เจ้าของช่องชื่อ MU9
ไปแล้ว
เอ้า มันเสมอเดียวได้มีเห็นบ่เนี่ย
นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะ